สวัสดีครับพี่น้อง ขับรถข้ามเขาอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่แหละครับนี่ ขึ้นเขาไปครับ ต้อง อันนี้ที่ลักษณะรถแล่นเร็วนี่บ่ได้แล่นเร็วเลยครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่มความเร็วในคลิปอะนะ เพราะว่าคลิปมันยาวก็เลยบ่อยากตัดถิ่มนะ ก็เลยเอามาให้หมด ก็เลยต้องเร่งความเร็วขึ้นนะครับ เร่งสปีดคลิป ขึ้นเขานี่ก็ลิงก็มีนะครับพี่น้อง ลิงหมาก็มี ค่ำแล้วครับเด้ ค่ำแล้วมื้อนี้ครับนี่ ประมาณ 4-5 โมงแลงครับ ข้ามเขาไป ไปซ่อมเลื่อยยนต์ครับพี่น้อง ปกติก็ซ่อมเองหั้นละ แต่ว่ามื้อนี้ซ่อมแล้วบ่ฟื้นครับพี่น้อง มันต้องฮอดมือช่างครับ <laughs> ช่างก็บ่แม่นไผดอกครับ ทีมงานสาขานำกันแหละครับพี่น้อง ก็เลยนัดเพิ่นไว้ยามมื้อแลงครับ ได้ขี่รถเขานี่ก็ยังเป็นป่าอยู่ครับพี่น้อง เป็นป่า นี่ลงจากเขาแล้วครับ วิดแล้วครับนี่ เข้ามาในเขตอำเภอภักดีชุมพลครับ ที่ผมอยู่นั่นอำเภอเทพสถิตครับ ข้ามเขามาก็ 10 กว่าโลครับพี่น้อง เข้ามานี่แล้วครับนี่ เข้ามาเขตอำเภอภักดีชุมพลครับ แล่นไปแล้วครับนี่ เข้าหมู่บ้านเขายังไปแล้วครับนี่ แล่นเข้าหมู่บ้าน ก็บ่มีคนแน่นี่ ปกติในถนนหนทางนี่ ทั้งรถทั้งคนแล้วครับนี่ ฮอดแล้วพี่น้องนี่ ซ่อมเลื่อยยนต์แล้วก็ค่ำพอดีครับพี่น้อง เพื่อได้นั่งเว้ากัน ได้จวดได้ถอนนำกันก็ค่ำมืดพอดีครับ เดินทางกลับครับ กลางคืนครับพี่น้อง เดินทางกลับกลางคืนก็ ฝนบ่ตกดีอยู่ครับพี่น้อง คันฝนตกนี่ก็ขี่รถยากอยู่ครับ เพราะว่ามันต้องข้ามเขาครับพี่น้อง ขี่รถขึ้นเขาครับ นี่ครับในตลาดที่ผ่านมาหว่างแลงนะครับนี่ ขี่บ่เร็วครับรถนี่ ขี่ 60 70 มาแล้วครับนี่ นี่ก็สิได้ขึ้นเขาอีกแล้วครับนี่ นี่หม่องนี้หม่องขึ้นเขาแล้วครับนี่ ใส่เกียร์ เบิ่งเกียร์ครับนี่ เกียร์นี่ก็มันสิมี D เกียร์ D เกียร์ 3 ผมขึ้นเขาใส่เกียร์ 3 ครับ มันจั่งแฮงดีนะ คันทางลงยังใส่เกียร์ตัว D ครับพี่น้อง คันมันบืนคักๆนี่ก็ใส่เกียร์ L เกียร์ 2 ก็ได้นะครับพี่น้อง ติดขี้ตมติดหล่ม แต่ว่าคันระยะแบบ ออกโตหรือว่าขึ้นเขาขึ้นภูหรือว่าแซงจั่งซี้นะ เร่งความเร็วให้มันสปีดเครื่องนี่ ผมก็เข้าเกียร์ 3 นะครับพี่น้อง จักใส่ถืกบ่ถืกบ่ฮู้นะครับ เอาตามที่ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับพี่น้อง ผิดถืกก็แล้ว บ่เป็นหยังนะครับเนาะ แล้วแต่อันนั้น ประสบการณ์ก็คือสิมีกันซุคนครับพี่น้อง นี่ก็ขึ้นมานี่ยังพ้อรถบรรทุกอยู่เลยครับนี่ ขาขึ้นครับนี่ นี่ครับนี่ มาฮอดนี่ก็หม่องไฟแจ้งๆ ก็ลงแล้วครับนี่ ลงเขาแล้วครับนี่ โค้ง มันสิมีโค้งอันตรายอยู่ครับ โค้งหนึ่ง โค้งรถ 10 ล้อ รถอ้อยเคยลงนะครับ ก็เสียชีวิตไปหลายคนอยู่ครับพี่น้อง นี่ลงมาเลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สิขี่ไปจนฮอดบ้านหมดแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง